สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE USED CAR วันนี้ผมมีรถดีๆ มานำเสนอ เอฟ ซี IZE USED CAR สักหนึ่งคันนะครับผม ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ รถรุ่นนี้สำหรับใครที่รถชอบรถครอบครัว รถอเนกประสงค์ รถ SUV ซึ่งได้รับความนิยมเป็นจำนวนมากในยุคปัจจุบันอะไรก็ต้องครอบครัวไว้ก่อน อะไรก็ต้อง SUV ไว้ก่อนนะครับผม คันนี้แบรนด์จาก Honda HONDA CRV Gen สาม ปี สองพันแปด รถเพื่อนสนิทของอาผมเองนะครับผมเขาไปเที่ยวกันออกจะบ่อยนะครับ ขับคันนี้ไปออกจะบ่อยนะครับ คันนี้ผมเห็นมานานมากแล้วนะครับผมตั้งแต่เขาซื้อป้ายแดงมาเลยนะครับ สมัยซื้อป้ายแดงมาหนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับหนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ ปัจจุบันนะครับที่อื่นขายเท่าไหร่ไม่รู้ ผมรับรองผมขายไม่แพงกว่าที่อื่น แต่อาจจะไม่ได้ถูกกว่าที่อื่นสักเท่าไหร่ ราคากลางๆครับ ราคาไม่ได้ถูกที่สุด ไม่ได้แพงที่สุด แต่คุณภาพผมกล้าการันตีเลยว่าเราต้องเป็นที่สุดนะครับผม คันนี้บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำสองมือในเล่มชื่อผัวเมียกันเท่านั้นนะครับสองมือในเล่มชื่อผัวเมียกันเท่านั้นนะครับบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำตรวจสอบพบเจอเอาไปขับฟรีครับไม่คิดตังค์แม้แต่บาทเดียวยกให้ไปเลยครับผมกล้าการันตีนะครับผม ภายในเบาะหนังเดิมจากโรงงาน ระบบไฟฟ้าทั้งคัน ปรับข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้า ภายในสวยสะอาดสะอ้าน กว้างขวางเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดไม่มีช้ำเพราะว่าเราจัดการเก็บงานทุกอย่างให้ครบหมดแล้ว ผ้าหลังคาสะอาดสะอ้านนะครับผมรถขับขี่ดีช่วงล่างนิ่มเงียบแอร์เย็นฉ่ำผมทำสปาชุดใหญ่ให้แล้ว หรือให้เหลือแต่โครงนะครับหรือให้เหลือแต่โครงนะครับ มีคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ หรือให้ดูเหลือแต่โครงนะครับ ใครที่ชอบถามผมว่ารถมีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำหรือเปล่านะครับ เรามีคลิปเรามีรูปถ่ายให้ดูนะครับ ตอนที่เรารื้อสปานะครับ ที่ไหนทำให้หรือเปล่าไม่รู้แต่ที่นี่เราทำให้นะครับ ผมรถประวัติดีนะครับ ใช้คนเดียวนะครับ ผมส่วนใหญ่จะส่งลูกไปโรงเรียนกลับไปตีกอล์ฟนะครับผมอาคนนี้ส่วนใหญ่จะส่งลูกไปโรงเรียนกลับไปตีกอล์ฟนะครับผมและคันนี้นะครับออปชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มพวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control ต่างๆนะครับเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานวิทยุไพโอเนียนะครับไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เป็นรถสองมือในเล่มญาติกันเท่านั้น เลขไมล์วิ่งมา สามแสนหกหมื่น กว่ากิโล บางคนมองว่าเยอะ ผมบอกเลยว่ามันไม่เยอะสำหรับอายุรุ่นสำหรับอายุปี รถใช้งานแบบนี้ถือว่าปกติตามมาตรฐานศูนย์แล้วนะครับ ปีหนึ่งประมาณ สองหมื่น โล หรือถ่ายน้ำมันเครื่องทุก หก เดือน หรือเข้าศูนย์ทุก หก เดือน ก็ว่าได้นะครับ คันนี้ดูแล service ที่ศูนย์บริการ Honda ตลอดและศูนย์บริการชั้นนำอย่างเช่น B-Quik ตลอดครับผม บางคนอยากได้เลขไมล์น้อย อยากให้ผมทำให้ผมทำให้ได้นะครับ แต่เราร้านเราไม่มีการกรอไมล์แต่อย่างใดนะครับกล้าการันตีนะครับว่าเป็นเลขไมล์แท้ๆแน่นอนไม่มีการกรอไมล์แต่อย่างใดนะครับผม บางทีบางครั้งซื้อรถซื้อที่คุณภาพซื้อที่สภาพมันนะครับ วิ่งมา เจ็ดหมื่น โลแต่ดูแลไม่ดีมันก็ไม่สวยนะครับผมแต่คันนี้วิ่งมา สามแสนกว่าโลก็ถือว่าเป็นรถใช้งานปกติและดูแลเป็นอย่างดีแน่นอนนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคากับการหาใช้สอยแน่นอนอดีตค่าตัว หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น บาทปัจจุบันผมเปิดราคาไปเลย หนึ่งแสน เก้าหมื่นแปดพัน บาทราคาเหลือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาซื้อมาแล้วนะครับผมเหลือไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาซื้อมานะครับผม ซอกซ้ายอ่าซอกซอกซอกเดิมพวกเนี้ยเดิมๆจากโรงงานเลยครับฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะฮะ แผ่นปิดสัมภาระยังอยู่นะครับแผ่นปิดสัมภาระยังอยู่นะครับผม นี่นะฮะรถอ่า CRV Gen สามเนี่ยเป็นรถครอบครัวเป็นรถอเนกประสงค์นะครับเบาะพวกนี้สามารถพับลงไปได้นะฮะ มันสามารถพับราบลงไปได้แล้วมันก็ปรับอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับผม เนี่ยแล้วก็อันเนี้ยผ้าตรงนี้น้ำน้ำหนักได้สิบกิโลนะครับก็ยังอยู่ยังอยู่ในสภาพที่ดีบางคันที่เห็นนะครับที่เคยเอาเข้ามาขายไม่มีแล้วนะฮะไม่มีแล้วนะฮะแต่คันนี้ยังอยู่ยางอะไหล่หลุมอะไหล่ทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานไม่มีรอยเจาะติดแก๊สอุดแก๊สแต่งสีพ่นสีแต่อย่างใดทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานนะครับผมยากาวเดิมๆจากโรงงานเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดอย่างที่ผมบอกกล้าการันตีเลยครับว่าไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำหรือสวมทะเบียนแต่อย่างใดนะครับ คันนี้ผมจำไม่ได้ว่ามีสามบวกหรือสองบวกเหลืออยู่ด้วยนะครับประกันยังมีนะครับล้อแม็กเดิมจากโรงงานขอบสิบเจ็ดดิสเบรกสี่ล้อมาพร้อมกับยางแม็กซี่สไตล์ออฟโรดรถคันนี้เป็นรถขับสี่นะครับเป็นรถขับสี่นะครับสามารถลุยขึ้นป่าลงเขาลงห้วยสบายๆเป็นรถครอบครัวกึ่งอเนกประสงค์กึ่ง SUV นะครับผม กุญแจมีเป็นรีโมทเดิมจากโรงงาน พวงมาลัยมีแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้างมีแอร์แบ็กนะครับ เป็นเครื่องเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับผมเป็นเครื่องเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับผม เป็นสีขาวมุกเดิมๆจากโรงงานนะครับสีเราขัดเคลือบให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมเงาฉ่ำตาแตกแน่นอนแต่อาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นผมไม่ได้เก็บสีให้เนื่องจากมันไม่น่าเกลียดนะครับสีโดยรวมองค์ประกอบโดยรวมมันยังดูดีนะฮะ เราอยาก keep ความเป็น original ไว้นะครับผม ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานสติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานนะครับเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาเดิมๆจากโรงงานห้องเครื่องเดิมๆจากโรงงานมีการเปลี่ยนไปตามอะไหล่ตามการใช้งานทั่วไปที่มันเสียมันต้องซ่อมไปมันก็เปลี่ยนไปนะครับจะให้มัน boost แต่อย่างแท่นเครื่องเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วให้มันเดิมจากโรงงานคงเป็นไปไม่ได้นะครับอะไรที่เปลี่ยนตามกาลเวลาก็เปลี่ยนไปแต่อะไรที่เป็นโครงสร้างมันก็เดิมๆจากโรงงานนะฮะ หม้อน้ำเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ด้วยไม่นานนะครับห้องเครื่องสะอาดสะอ้านแน่นอนเครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับวิ่งขึ้นเหนือล่องใต้สบายๆไม่ต้องกลัวปัญหาความร้อนไม่ต้องกลัวกินข้าวลิงไม่ต้องกลัวดับกลางทางแน่นอน อดีตค่าตัวล้านกว่าบาทปัจจุบันเหลือแค่ แสนปลายๆยังไม่ถึงสองแสนบาทคุณลองดูนะครับเหมือนคุณซื้อรถในราคาไม่ถึงสองแสนบาทแต่ได้คุณภาพล้านกว่าบาทนะครับผม นี่นะฮะ กว้างขวางนั่งสบายดีนะครับ เข้ามาอยู่ในตัวรถนะครับ วิสัยทัศน์การมองโอเคเลยนะฮะ น้ำที่ไหนท่วมนะครับ สามารถลุยน้ำได้เลยนะฮะ แต่ถ้าน้ำท่วมมิดหัวนะครับไม่แนะนำฮะไปลุยนะครับ พังนะฮะ พังนะครับ ขับขี่ดีนะครับ จอก็เลือกใช้แบบ Pioneer นะครับ สามารถต่อบลูทูธ connect ต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำ ช่วงล่างนิ่มเงียบนะครับผม กล่องใส่แว่นใส่แว่นต่างๆ ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ นี่นะครับ book service ต่างๆนะครับ ประกันมีมาให้ด้วยเดี๋ยวผมเช็คให้เลยแล้วกันว่าเป็นประกันประเภทไหน ห้าพันกว่าบาท หมดเดือนสี่ปีสองห้าหมดเมษาปีสองห้าสงกรานต์ปีหน้าครับผม น่าจะเป็นประกันชั้นสามบวกนะครับ น่าจะเป็นประกันชั้นสามบวกนะครับผม assume ว่าเป็นสามบวกเพราะว่า ห้าพันกว่าบาทไม่ใช่ชั้นสามแน่นอนนะฮะ ซ่อมเขาซ่อมเรานะครับ กรณีรถชนรถเท่านั้นนะฮะ ซื้อไปต้องทำอะไรเพิ่มเติมไหม มีหน้าที่เติมน้ำมันขับกลับไปได้เลยนะครับ เราเก็บงานตรวจสอบทุกอย่างครบให้หมดแล้วนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ ส่วนใหญ่คันนี้จะถ่ายที่ B-Quik นะครับ ระยะหลังจะถ่ายที่ B-Quik นะครับ เพิ่งเข้าล่าสุดนะครับ อ่า เพิ่งเข้าล่าสุด อันนี้มันแท็กเก่าแท็กใหม่ แท็กใหม่ไม่มีให้เห็นนะครับ แต่น้ำมันเครื่องใสนะครับ อ๋อ เพิ่งเข้าล่าสุดเมื่อเดือนเจ็ดที่ผ่านมานะครับ เพิ่งเข้าล่าสุดเมื่อเดือนเจ็ดที่ผ่านมานะครับผม เขาไปซื้อ เอช อาร์ วี ตัวใหม่นะครับ จึงขายคันนี้มานะครับ แล้วก็ไม่ยอมไปขายที่อื่นด้วยนะครับ อยากจะให้ เอฟ ซี ของ IZE USED CAR ได้เอาไปใช้งานนะครับ เพราะว่าเป็นเพื่อนสนิทของอาผม แล้วผมก็รู้จักแกเป็นอย่างดีนะครับ เห็นคันนี้มาตั้งแต่ป้ายแดง แกขับส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนเท่านั้น แล้วก็ขับไปตีกอล์ฟวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นเองนะครับผม ใครที่อยากได้รถครอบครัวรถอเนกประสงค์สภาพดีๆ แบบนี้ไปใช้งาน ผมให้ไปเลยเกรดหนึ่งในร้อยรถคนรู้จักมีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับ บอดี้สวยๆแบบนี้ สีขาวมุกแบบนี้กว้างขวางนั่งสบายแบบนี้ คุ้มค่าคุ้มราคากับการเสียเงินแบบนี้ จ่ายไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ของราคาซื้อมาตอนป้ายแดงแบบนี้นะครับ โคตรคุ้มแบบนี้นะครับ ฝากกันไปด้วย ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสอง กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการ slide on หรือส่งเมเลอร์ ผมแนะนำนะครับ ลองเปรียบเทียบราคาในตลาดดูก่อนนะครับ แพงกว่าผมอะมีตั้งหลายคัน ถูกกว่าผมบางคันที่เน่าๆก็มีแต่ถูกกว่ากันต่างกันแค่ไม่กี่หมื่นบาทเนี่ยไม่ต่างกันสองหมื่นกว่าบาทมั้งครับส่วนใหญ่ตัวเนี้ยจะขายกันอยู่ประมาณสองแสนบวกลบ แต่เราเปิดไปเลยราคาเล้าๆหนึ่งเก้าแปด หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันบาท มัดจำได้รีบมัดจำหลุดไปผมบอกเลยสภาพดีๆแบบนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าจะหามาขายได้ให้ได้อีกเมื่อไหร่ เพราะว่า CRV Gen สาม ตั้งแต่ทำรถมาคันนี้เป็นคันที่สี่เองมั้งครับ มีน้อยมากครับที่จะเอาเข้ามานะครับ เพราะว่าหนึ่งสภาพไม่ได้สองราคาไม่ได้นะครับ ผมผมก็ไม่ซื้อนะครับ แต่คันนี้จัดไปเลยครับ เป็นของขวัญให้กับ เอฟ ซี IZE USED CAR ได้มีรถดีๆ รถครอบครัวไปกันได้หลายคนนั่งกว้างขวางนั่งสบายแบบนี้ไปใช้งาน หาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดรถดีๆ ที่เรานำมาเสนอและรถใหม่ๆที่เข้ามาตลอดเวลานะครับผม ฝากบอกเพื่อนด้วยนะครับ ถ้าใครซื้อไปแล้วถูกใจนะครับ แนะนำปากต่อปากเป็นการตลาดที่ดีที่สุดนะครับ ดีกว่าการยิง ad นะครับ ไว้ใจกันปากต่อปากแนะนำมานะครับ เรามีค่าขนมให้เล็กน้อย อยากขายรถไม่อยากขายที่อื่น อยากได้ราคาดีๆ มาตีที่เราได้นะครับ เรายินดีรับซื้อรถทุกชนิดทุกยี่ห้อขอเพียงเป็นรถที่ถูกกฎหมายเท่านั้นครับผม ขอบคุณครับ